ซิกซิกแซกแซก
ดีครับผม
เช็ค
Unfennorkk ครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox กับแบบ เอ บี เอ แล้วใครแม่งมาบังกล้องสองตัว
แกไม่มีสิทธิ์
เกมนี้
えてくれよ。闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。
โอเค ตอนนี้ก็เอ่อคาด part ที่ไหนไม่รู้ใช่มันก็ตามที่พูดไว้ก็คือยูจิมันมาแล้ว แล้วก็มันมีคนบังกล้อง gaming ใช่บวกกับมีแขกรับเชิญพิเศษคุณหนุ่ยที่เราคุ้นชินกับการรีวิวใน วาย บี เอ นะขอเสียงหน่อยครับ
ฮะสวัสดีครับอยู่กับผมท่านหน่วยไมโครโฟนคนเดิมครับผม
ต้องกระดกลิ้นด้วยเหรอวะ <laughs> โอเค
ไม่จริงๆแล้วอันนี้คือกูสุภาพสุดแล้วนะเพราะว่าจริงๆกูต้องเรอนะ
อ๋อโอเค
จริงๆกูต้องเรอนะ
โอเค ก็น่าจะถ้าเกิดใครที่ติดตามตั้งแต่ วาย บี เอ ก็น่าจะคุ้นชินกันดีกับคุณหนุ่ยนะ ที่คนคิระคุณยูชิคังเงะคนพวกนั้นแหละ ใช่ โอเคเดี๋ยวเราชาไปเลย
ว่าจะชวนกินอะไรกัน
โอเค ไปเลยเลสโรจ้า โอ้
เหี้ยแบบคามือ
นั่นแหละ
โอ้โหด่านนี้เหรอ
ตัน
ประชันพลังอะ
Tournament of Power
พอดีออฟทาวเวอร์ไปชแวบโอ้โหโคตรมืดเลย
เออ มาแล้ว
แวบ
เวลาในการสิบนาทีหวงปิ้งไปแล้ว
โอ้ยคาคาชิสองตัว ไม่นะ โอ้ โอ้ โอ้
มัดเหล็กมังกรเพลิง
โอ้เฮียเลยเนี่ยโอ้
ยิ้มยิ้ม
ไม่ทำหาเลยโอ้
ขาทง
เออ
ชอบไปแล้วลาก่อน
ทำไมกูโดนคนเดียวฟะ ไอ้เหี้ย
เออคิดไปเองคิดไปเอง
แม่ง
ทำไมคาชิมันจะสองตัวเลยวะ
แม่งโคตรหน่วงแม่งไอ้เหี้ย
เอาอะไร
ไม่ไม่ไม่ครับใช้
โอ้ยกูรู้สึกว่ามีบันไดอยู่ปักที่หัวเขา
รอ
เออเอาต่อสู้กันกลางอากาศแล้ว
คาชีจะใช้ยังไงพลัง
หมัดมั่ว
ชุบมาเถอะชั่ว
มังกรเพลิง
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นมาได้
โอ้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 คาชิโอ้โอ้
ไอ้เหี้ยคากาชิมันเยอะจังวะโอ้ย
โอ้โอ้พิการเลยโอ้
ไม่
อะไรวะเนี่ย
คิดไปเองเว้ยคิดไปเองคิดไปเอง
ขาทงโคกันชิโนจิซึ
อือเต็มเต็มเต็ม
ไปเองเนี่ยคิดไปเอง
คะแนนนำอยู่
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยปืนปืนคาถาแยกเราพันล่าง
บักกาทมินไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนอ้าวโชคสวัสดี
แวบจุ๊บจ้า ทำไมกูเจอคาคาชิทำไมกูเจอแต่คาคาชิไม่เอาคาคาชิไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้
ปัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าสั่งท้ายอื้อเรียบร้อย
ดึง ขา
แวบ
มาตีทากาชิ
ไปต่อกูนำแล้วโว้ยวิ่ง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 ใครจะเป็นผู้โชค
โอ้ โอ้ แวบ
เฮ้ย
ดี
โฮกุเซ็ต
ปัดเหล็กมังกรเพลิง
ชุบ
เออ
ปุ๊บ
ไปกันหมดเลย
ไอพี่กูมาไหม
อ่ะ
ปุ๊บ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 ปัตเตอร์
กูมาทำไม
สี่เลย
โอ้
ดูเนี่ยดูหน่อย
คาถาเพลิง
ไปก็พล่างส่งต่อไปก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรยาก แวบ
เขาเหวี่ยงอะ
เหี้ย
เออมาแล้วก็สปีดอุ้ย
หนู แม่งหนูชิบหาย
เออ
ทำไมทากาชิมันเยอะจังวะ
เฮ้ยมึงมาสร้างกำแพงอะไรสามสี่อันนี้เหี้ย
ไม่
วอมาเรีย
เอ้
เออ
กำแพงวอลมาเรียไง
ไม่ทำไมกำแพง
ยูจิแม่งจะพอจะยูจิเจอคาชิแล้วแม่งเล่นยากไป
ไปหมดเลยวะเนี่ย เออ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแม่งบดดินโอ้
พวกเหี้ยนี่ชอบทำกูหน้า
โอ้
เออ
แตก
โอ้โอ้
หน้าแตกดังเพ้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเววิน
วาย
ไอ้พวกมึงไงเหี้ยเผ่าพันธุ์ไงนี่
เออส่งต่อไปข้างล่าง
แวบ
ใช่
ขาทง
เอาพวกไงอะไรเงี้ยอยากกระโดดกดไอคิว
มาเถอะ
โดนเต็มเลยคะแนนนำโด่งแล้วตอนนี้
เพลงขึ้น
โอ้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 เอา
เอา
ลงสนามอีกครั้งครับคิรัวก็สปีดแล้ว
เอา อุ้ยมีคนโดนคามุยมีคนโดนคามุยอุ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งคา กูไอ้สัตว์
ตัวเขาไม่ติดเบิร์น
อุ้ย
อ่ามีคนแตกมีคนแตก
ดีนะรีบคากูกูเหี้ยเปลี่ยนรถไปหลอดเดียวเองไอ้
แล้วใครข้างหลังวะเนี่ยปล่อยนี่ไปก่อน
แม่งโดนยากเอา
สัตว์
โอ้ย โอ้ย
Jesus
เฮ้ย
อ่าเราเราเราผู้โชคดีเราผู้โชคดีเจอละ
เอ้า แม่งทำไมเล่นยาก
เอ้าโอ้โหกระเด็นพอดี
แม่งเฮียเลน
ว้าย
แม่งไอ้เฮีย
อาจารย์
เหี้ยกูโดนคามุยอีกรอบนึงแล้วสัตว์
อาจารย์อาจารย์ กูวิ่งก่อนกูวิ่ง
เออ ฟุบฟุบ
เอาเฮีย
ก่อน
ชุบโคคุเซนปากกาทมินไอ้เหี้ยไม่โดน
กูวิ่งก่อน
ชุบชุบอุ้ย
โอ้เครื่องกูดีเกินไปไอ้เหี้ยเครื่องกูดีเกินไป
โอ้โอ้
วิ่ง
โอ้
วิ่งก็สปีด
แวบ
โน้ตบุ๊กมันดีเกินไปไอ้เหี้ยตอนนี้กูไม่รู้ตอนนี้กูเห็นทุกอย่างนิ่ง
โอ้ยใครเข้าหลังกูไม่รู้
ชวบชุบ
มึงไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมึงรู้ว่ามึงคามุยกูบอกไอ้เหี้ยกูโดน
อุ้ยอือแหลกแหลกกัน
กูวิ่งก่อน
คามุยสองรอบ
ปากกาทมิน
ไม่ไม่
ก่อนกูวิ่ง
กูยังไม่ตาม
ฟุบ
ก่อน
มึงเลย
นี่ไง
คนทำมุยเว้ย
กูยังไม่
แม่
ตามมุยมึงเลย
ใช่ กูขโมยไปแล้วเว้ยเฮียใช่เพราะกูมันหลอดเกม
อุ้ยกูไป โอ้มาเถอะ
เอิร์ธเอิร์ธมึงต้องดับปัดมันเว้ยเอิร์ธไอ้เฮียดับปัดในโชคไอ้เฮียต้องดับปัดในโชค
เอ้า
คะแนนดำโด่งเลยตอนนี้ใจดีซื้อ
จะฟันโชคจะฟันโชคก่อน
เฮ้ย
ปากกาทมิน
ตายได้ไงไม่รู้
ไม่มาเถอะโอ้ย
มึงอยู่ไหนเช็ดเม็ด
โอ้โอ้
มาดิ ดับปัดในโชคเร็วดับปัด
ไปแล้ว
ไง
อะไรอุ้ย
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ย
ใครใครมีปะ
สปีด
ไม่อยากที่หายเลย
คาวามิสุส ช่วย
เอ้า
มัดเหล็กมังกรเพลิง
เออยำลงไป
ชุบ
อ้าตกแมปลาก่อน
ใครตกแบบ
คาถาทะเลเพลิง
อาณาเขตมันบังตา
มาประกะมาโอ้ยขโมย
อาณาเขตมันบังตา
มัดเหล็กมังกรเพลิง
กูโดนขโมย
เอ้ยโน้ตบุ๊กกูปิงอยู่แล้วยังมัน
เฮ้ย
ปัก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 ไอ้เว้ยมึงกู
แวบ
เหล็กมังกรเพลิง
โดนใครข้างหลังไม่รู้ ไปก่อนลาก่อนล่ะ
อ้าว ไอ้เหี้ยกูโดนเขากระจายตายเลย
รู้กันตั้งหลักอุ้ยแล้วใครคือรัสครูเสดอ๋อเจอ
หกเซน เอา โอ้ย
เฮ้ยคาถาแยกเงาปึ๊ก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 
โอ้แล้วก็แตก
เออหนึ่งสองสามสี่ก็ส
เออ
โอ้ยเยอะเยอะ
ปีดลงไปแล้วปั๊บลงในตัง
ขาทง
เอา
โอ้โห
ปากกาทมิน
จุด
ยังไม่โดน
เออ
จุดนี้คืออะไรกันนี่
บ้าบออะไรนี่
แก
ทำไมปากกาทำทำไมปากกาทมินมันต้องมีซูมปะ มาแล้วไปแล้วจ้า
มังกรตีตีไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยโยโย่
ทำไม
เออเยอะจริง
เอาคาคาชิไม่แจกหรอกคาคาชิ
ทำไมคาชีมันเยอะอย่างเงี้ย
อาจารย์ขาทง
ทำไม
เฮียเฮียดิ
มัดเหล็กมังกรเพลิงไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย
เอาอีกกับตกแมป
ว่า
เกือบตกแบบ
ตัดเลย
มัดกุด
เฮ้ย
เหี้ย
จับ
พลู
กันประโยค
หาหาหามุมดีๆแป๊บนึงหามุมดีๆแป๊บนึง
ยัง
ว่ามุมที่กูไม่โดนกูในก่อน
น่าจะโน้ตบุ๊กเลยเหี้ย
เอา
หามุมดีมุมนี้แหละดีสุด
เอา
ขาทง
แล้ว
โอ้ยทำไมกูโดนคามุยเขาไอ้เหี้ย
มัดเหล็กมังกรเพลิงไอ้เหี้ย
อุ้ยใครไม่รู้โดนใครไม่รู้โดน
หลบ เหี้ย
ไอ้แม่
ยังอยู่ดีไหมอันนี้ใครไม่รู้กูขอซักเลยตีไง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงเป็นคาจีเหมือนกันมึงก็ตีกันบ้างดิวะไอ้เหี้ย
เออไม่ไม่ทีมไม่เหี้ยดิมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยดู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 
นี่ของกูเซ็ต ปู
ตีกันนะตีกัน
โดนสองโอ้
ตีกันตลอดอ่ะ
อีอีอี
ตกหนักเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนตัดสายฟ้าจอจงอยู่ไหนเหี้ยมึงเห็นไหมได้สัตว์
กูตัดไฟฟ้าตัวโต
ไว้ล้างผ่านไปให้หมดเลยเหี้ย
มาดิ
แม่งไอ้
ล้างผลาญ
โอ้
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ฟ้าผ่าเพลิง
ก็ไม่ใช่การลาตายแล้วเฮีย
ไกลลาตี
โดนใครวะโดนอะไรบ้างวะ
เยอะชิบหายด้วยไม่ใช่เยอะธรรมดา
ยังจะบอกมันแก๊งกันนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยปุ๊บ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 โอ้โห
นับคามวยผมตายเก้าตัวแล้วเนี่ย
เข้าหน้าเข้าหลังไปหมดเลยไม่รู้มีอะไรมั่งแล้วก็ติดกำแพงหินอีกโอ้ยโคตรน่ารำคาญเอาสเก็ตบอร์ดไปลื่นมา
แวบ หกเส้น ชุบชุบ
ไว้ไว้ไว้โอ้โห
เอ้า โอ้
โอ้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 ไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ยโอ้ยโย
วิไม่โดน
โอ้ยโย ไม่โดน
เฮ้ยคาชิดกันเองมั้งอะ
ตี
เฮ้ยโอ้ยโย
แต่โอ้ยตีไกคิว
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่
หก
เพลง
บ้า
เส้น
ขึ้น
ไปแล้วไปแล้วลาก่อน
ไม่โดน อุ้ยเหี้ย
แม่งโคตรโง่เลย
ใจ ใจ
โอ้ย
กลายแปลงร่างแล้วไม่
แต่ไปแล้วไปแล้วกลับไม่บล็อกไม่แตก
มัดเล็กมัดเพลิง
เด็ดไอ้เหี้ย
เฮียปัญญาชิบหายเฮีย
เออไม่โคตรไปยาวอ่อน
เฮ้ย
อ้าวไม่เชี่ยแล้ว
ใจเลย
หกเส้น
เฮ้ยใครใช้จักรพรรดิเพลิงวะน่ะ
โอ้
ใครใช้จักรพรรดิเพลิงวะเมื่อกี้
ไอ้ฟิล์ม
เฮียมึงแค่ขากลัวเว้ยมึงบอกเฮียกูจะทำให้
โอ้
อ่า
คน คนคณะเป็นคนพิการสักหน่อยเฮีย
อือ
โอ้ย
ไอ้โชคเฮ้ยเอาเอาเอาลูกเอาลูก
ขาทุง
ฟุก
ไปตักมากิน
เออ ริวทิ้งไข่
โอ้ ยแม่งเอาอีกแล้วอ่า
อุ้ยมาแล้วกดกันรอเอ้ยกันไม่ได้
มันกันไม่ได้ถ้ามันทะลุ
เอา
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 มันมีท่านึงไม่รู้
เอา
เอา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 บักเฮียอะไรเนี่ย
ท่าบักท่าบัก
เอาเอา
ท่าบักท่าบัก
เอาอยู่ดีๆบักเอา
ไอ้เหี้ยสารค้างไอ้สัตว์เอาหามา
เอาสารค้าง
สารไม่ทำงานสารที่เคารพ
เอา เอา
การไอ้เฮียไอ้คนพิการแล้ว
เอาเฮียเฮียพี่การอุ้ยเฮีย
ไปแล้ว
เออคนพิการขาขาดคนพิการขาขาด
เฮียโอ้ยเฮียเลยแม่งเจอคาคาชิเฮียเลยเนี่ย
กูก็พิการผมไม่กูโดนขามุยไอ้เหี้ยกูโดนขามุยไอ้ลื่น
ขโมย
เอาเหี้ยซัดอันหนึ่งที
อ้า
มัน
เป็นไง ใครโดนขโมย
กูนี่แหละคิดว่าโดนคาบุยเองจ้ะ
จุบจุบ หกเส้นจุบ
แม่งขี้รัวคิวไม่โดน
โอ้
มัดเล็กมังกรเพลิงออก
พับเลย
อ่ะเอาเอาไปเอาไปตายเอา
ไปตายเหี้ยปล่อยมันมา
เมื่อกี้มัน
เฮียคิวมึงมึงเป็นความอับอายของประเทศชาติไอ้เฮียคนอื่นเขาแต้มพันขึ้นแล้วเฮียมึงยังแต้มหกร้อยอยู่เลยสัตว์
เวลาอยู่สองนาที
มึงเอาอะไรกับเครื่องปิงปิงวะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่เป็นความอับอายของประเทศชาติ
จบจบมาจบ
ใครใครมันพิงวะ
โห โฟ โหบัตเตอร์ฟุบ
มึงอยากให้กูไปโดนบ่นเนี่ย
รู้สึกว่ามีอะไรปักอยู่ตรงหัว
ว่าว่า
ไอ้เฮียกูค้างเลยเฮีย
โอ้โอ้ เยอะ
โอ้ยมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะ
นี่
ตั้งไปหนึ่งทีก๊อปปีดรอบสอง
โอ้เยอะ
เหี้ยอะไรนักหนาวะ
โอ้เยอะ
ทดแทนเมื่อ
เนี่ย
โอ้เยอะเยอะ
กี้หน่อย
เยอะมากโอ้โอ้
เฮ้ย
ตอนนี้กูยังอยู่บน
กำแพงมันเกะกะขาใช่ไหม
เพลงขึ้น
อุ้ยอุ้ยเพลงขึ้นเพลงขึ้นเพลงขึ้นอุ้ยชอบไอ้ไอ้เอาเยอะโยเอาเยอะโย
มึงไอ้พวกเผ่าพันธุ์ลูกควยเอ้ย
โอ้จ้า
เอาเอาเยอะโยเอาเยอะโยเอาเยอะโย ใช่เลย
อุ้ยอุ้ย
ไม่
โอ้
เปี้ยง
เออเหี้ย
เล็กอย่าฆ่าเขาเลย
โอเคไปไปที่ชอบที่ชอบนะไอ้เหี้ยอย่าลำกู
เหนื่อยที่หายเลย
นี่
เอ้า
แล้วมันก็มาถุนที่หายเลยไม่เหมาะกับการ
ไอ้เหี้ยกูสั่ง
แม่
เล่นเกมจริงๆด้วย
แม่งแม่งลำลำกูเหี้ยอะไรเป็นลำจีนเนี่ย
คือแบบ
นี่เกิดอะไรขึ้นวะตรงนี้ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นปังเป็นที
โอ้โอ้
ดูมันขัดปากกูเฮีย
แม่งโคตรนัว อุ้ยเหี้ยชุบชอบ
อุ้ย
โอ้ รวดเร็ว
โดนใครตายวะเนี่ย
รวดเร็วมาก แบบ
ไม่ทำไมกูแข่งกันอยู่เหมือนเหมือนแข่งกันอยู่สองคนอะดูตารางคะแนนดิ
โอ้ยเหี้ยมึงดูตับสายฟ้าสองอันเข้าตัวกูหมดเลยเหี้ย
ดูคะแนนเหมือนแข่งกันอยู่สองคน
แวบ
ยังเล่นไม่ยังไม่ได้เล่นตัวจริงจังเลยฮะ
แวบ
เอ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูโดนคามุยเจาะจงด้วยเหี้ย
เนี่ย
ชแวบ
คาบุยจอดตรง
ไอ้เหี้ยมึงกูโดนทุกคาถาแล้วสัตว์
โดนตุ๊กตา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องให้กูเกิดแล้วเอ้าไอ้เหี้ย
เอาคาบุย
มึงมาไอ้เหี้ยมึงมาคามุยกูไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเป็นคาคาชิ
เหี้ยไอ้เอิญ
มาเป็นไฟหน้ากูเนี่ยควายคาถาเพลิง
เฮ้ย
ทำไมต้องเป็นคาคาชิ
พันเข้าเกมไอ้เหี้ยพันก็เกมเอ้า
กูปวดหัวแต่กูปวดหัวที่ต้องเจอคาคาชิเจ้ายุทธภพอะไรนั่นน่ะเออสกินเจ้ายุทธภพ
ทำไม
เอาเฮียแม่งมีคนแบนตัวกูไอ้เฮีย
ได้ไอ้เหี้ยแม่งแบนนะนะ
คาคาชิกับกอน ไม่มีคนกด มีคนแบนเหรอ
โอ้ยกำลังจะใส่
ถึงกับถึงกับแบนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยปิงแปดพันแม่มึงอะ
โอ้
รีเราเตอร์เลย
เราเตอร์กับเหี้ยอะไรเงี้ย
ไอ้กีฬาระเบิด
แวบ
เครื่องเครื่องเครื่องแม่งสะทุนไม่ต้องห่วงเลย
อ่าฮะ
กีฬาเน็ตปิง
ตรงนี้มีอะไรบ้างไหมเห็นแล้วแต่ว่ามันมีว่าโน้ตปันจับไปปล่อยก็ฉีดไป
โอ้โอ้
โอ้กลางวงเวียนด้วยกันว่าขาไม่ทำไม่ฮะ
โอ้กี่ตัว อุ้ย อุ้ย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 
เนี่ย
แม่งดูดให้
กีฬา
แม่งดูดให้เข้าไปหาเข้าไปเข้าไปหาเมื่อกี้
สามสี่ห้า
แลนเตอร์ไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้
ยินดีด้วยครับคุณปริง
ยก็พอดีไ
อย่ารู้
อย่าโด
ม่เป็นไรเป็นไรไหมเป็นไร
อย่ารู้
อย่าโลปั้งมาหนึ่งทีแล้วก็
อย่าฮัลโหล
โอ้ยเหี้ยกีฬา
ว้าว
แวบ
ควีน
โอ้ย
จะบ้าเลยระเบิด
โอ้ โอ้ย แม่งคิดว่าควีน ถูกมาก
เหี้ย
มาแล้ว
โอ้ยจบ
ปึ๊บ
โอ้ย
ปั้งมาหนึ่งที
ไอ้เหี้ยกูระเบิดอากาศ
โอ้ แม่งหนูจังปะ
นั่นหนึ่งนะมาพี่ตะกินแบบ
เฮ้ยโกเฮ้ยโกคูแบ็คทำมาทำมาใหม่โกงนะโกงอยู่เหมือนกันนะ
เอา
skill ใหม่มันอะ
เทเทด้วยแปลงร่างมันเทใช่ไหม
เออแปลงร่างถ้าแปลงร่างมันเท่ขึ้น
เลิกคุยได้
แต่ที่รู้มันเป็นสกิลโอบารักโอบามาไอเดีย
เลิก บารักโอบามากู
คนรักกูมา
อือ
แวบ
นี่ใครวะเนี่ย
ไปล็อกอีกตัวหนึง
โอ้
เจอกู
โอ้
เจอกู
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้
เหี้ยโล
โอ้
อย่าโร่
แวบ
แม่งไม่เปลี่ยน texture ลูกโป่งนี่หว่า
แวบ
จะแค่ลูกโป่ง
เกียร์ควีน
โอ้ย
ทำไมโกคูแบ็กกูกลายเป็นอันไตสติงวะ
ไอ้นั่นดูหมัดลูฟี่แม่งแม่งเปลี่ยนเป็นโดมิโน
ไม่รู้
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน texture อะมันเป็นสีมันอะจะเสียเปลี่ยน
อือ
จะเปลี่ยน
กีฬาควีน
เขาลืมแก้เขาลืมแก้
เออเออเออ
มาแล้ว มัตยาโรดอือ
โมเซียน ลาเซน
ไม้ตาย
ซุปเปอร์ถามไม่ใช่ไหมฮ่า
โดนเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยวะ
ปับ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 
อ่ะไอโชค
ปับ
ไว้ชีวะพักคือได้
พอไหม
ทำไมทำไมกูเริ่มรู้สึกปิง
กู
โอ้อะไรกันนักหนาเลย
แล้ว ทำไมกูเริ่มรู้สึกปิงทำไมกูเริ่มรู้สึกปิง
อยาก ก่อนไอ้
โอ้ โอ้จ้า
กูก็
มาชุบ
ทำไม
นี่ปรับไม่ได้ไม่ได้
ศัตรูอยู่ไหน
ทำไม
เฮ้ย
ปรับกราฟิก
คิดว่าคือ
อุ้ยอุ้ยหืม
เลยนะเนี่ยแม่งปรับที่หนึ่ง
เป็นหลักที่จังได้วะ
โอ้
แวบจ้า
เฮียโร
โอ้ยมันมาแล้ว
แวบเฮ้ย
คิลเลอร์ควีนทำงาน
โอ้
เฮ้ย
ไปเลย
ยไม่กันทำ
อ่า
ไม่ทำไม่ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ให้กูได้
ตีกันมั่วตีกันมั่วตีกันมั่ว
ก่อน
อ้าว
ตีกันมั่ว
เมื่อกี้กูตายเพราะอะไรกูยังไม่รู้เลย
แม่งต่อยในใบดัดกูเลยยิงกูตายห่าเลยนะ
หลังแน่ๆ
โอ้
นี่อะไรคือ
เอาไม่ตาย
อ่าเอาเราไม่ตายเราไม่
กูไปไง กูกูขัด
โอ้ยมัน
ตายเราไม่
ขวาง
แบบเซฟมันแบบเซฟ
ตาย
เฮ้ยไอ้กูมาฆ่าเองไอ้เหี้ย
โอ้ คุณสกิเฉยเลย
แวบ
ไอ้เหี้ยเล่นอะไรไม่ได้เลยแม่งปิง
ที่เลย โอ้
แวบ
ทั้งปิงทั้งแหลกมาครบเลยเครื่องกู
โอ้ยแม่งมีคนทำหลุดคอมโบไม่มีอารยะซะเลย
ไม่มีอารยะ
อ่า
ใช่ไหม
เอื้อ
ไปแล้วซุปเปอร์ไซย่า
โอ้ ชแวบ
อยากชำแหละโน้ตบุ๊กทิ้งว่ะ
โอ้ยเฮ้ยทำไมลูกโป่งไป texture อย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้เป็น
มันลืมเปลี่ยน
พูดอยู่ว่าเราส่งเป็น texture ไม่
โอ้
ไง เฮ้ยมีมีคนท่องบทสวด
สวดแล้วชแวบ
เออ
เอาเฮียกดผิดเอากดผิด
เฮียโร
ทำไมขึ้นมาเป็นอย่างนี้วะทำไมขึ้นมาเป็น
กด กดผิด กดผิดกดผิดกดผิด
เออ
กีดาควี
มาสิ
ได้เลย
เอาเหี้ย ไม่
ว่า
โอ้
ตามไปแล้วหนึ่งที
แม่งเมื่อกี้กดผิดเผลอกดใช้พลาสมาเฉยเลย หนำ โอ้ย what the fuck หลบแล้วทำไมยังโดนอีกวะ
ซื้อวีไปสามัญประจำบ้านไว้เหรอ
เฮีย
ชวจ้า
นี่นี่
อย่าโล
มา
เอ๊ะ
มานารูโตะนารูโตะมาปังมาหนึ่งที
โอ้
ไอ้
โอ้ดามาเนาะ
วีไอพีสามัญประจำบ้านไงเฮีย
โอ้
วีพีสามัญประจำบ้าน
เอสการมินิมอล
โอ้
เว้ยนารูโตะนารูโตะ
อ้า
กูโดนอะไรนักหนาวะเนี่ย
เยอะแม่งเยอะมากเลย
ขี่ไปเลย
ไม่ทำไม่
ไอ้เฮียแม่ง
โอ้โอ้ต่ำสุดเลย
ซา โอคาราเดวะคาคัตติโคย
ไม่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  แวบ
จะตายแม่ง
บล็อก
ไอ้ที่อะไรจะตาย
ลง
ไซตามะมาแล้วทุกคนไซตามะมาแล้ว
วะเนี่ย
เดียว
อ้าว
รู้จักดูโอ้
โอ้นี่ไงกูบอกไอ้ว่ามัน
สะอาด
สะอาดเลยอ่ะ
ไอ้แกกูเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งแม่งอีกตัวหนึ่งจัดหนักไปเลย
เขา เขาคือใครวะเป็นอเรสมีเนี่ย
อ๋อเอิร์ธ
ปักเอิร์ธ
บอกเอิร์ธบอกเอิร์ธ
เฮ้ยเอ้าเมจิโต้กูจำมึงได้เมจิโต้
ไอ้เหี้ยโรบอกหลุด
ไม่นะ
แม่งหลุดท่าเยี่ยมากเลย
โอ้ อ้าว
ต้องรายงานมาด้วย
เมื่อกี้นี้แม่งเอาอี
ชวบ
มึงต้องรายงานมาด้วย
แม่งแปลงร่างไม่ได้แม่งโคตรแรง
อุ้ย อุ้ย
โอ้ชีวิตกูเจอแต่เรื่องเครียด
จี้
โอ้ไป
จริง
เฮ้ยกลับมาใช่ไหมฮ่า
แวบ
มันมาแล้ว
โอ้
เฮียเฮีย
โหเฮีย อุ้ยเคาน์เตอร์ไทยอุ้ย
เกือบตาย
อุ้ยเคาน์เตอร์ทันเคาน์เตอร์ทัน
เคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์เหรอ
เฮ้ยทำไมเขาเฮ้ยทำไมอาณาเขตไม่อยู่นานขึ้นวะ
ไม่หมดอันเนี้ยไม่หายบั๊กด้วยอันเนี้ยบอกเลย
ไม่หาย
อาณาเขตหายอาณาเขตมันบั๊กเหรอ
บักโอ้โห บักไอ้โคตรแย่เลย
โอ้อาณาเขตมันบั๊กใช่ไหม
อาณาเขตบัก
ไม่ไม่อันเนี้ยแปลงร่างแปลงร่างไม่หาย
คือร่างไม่หาย
อ๋อเฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วอ๋อมันปรับมาใหม่ใช่ไหม
บั๊กบั๊ก
บั๊กเหรออ๋อโอ้โหเชี่ย
บักมันบัก
อืมดีว่ะ
โยเดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ชวบชวบชวบ
เฮ้ย
ชวบ
เฮ้ยกูว้าออกไปก่อน
ชวบ
อ่าแล้วเกิดมาเล่นไม่ได้อะ
อันนี้คนตาย เฮ้ย
ไอ้หยองเข้ามาแม่งห้องแม่งปิงพันหนึ่งเลยเป็นเพราะแกแอง
เอาละเอาละกำลังจะลำดับ
มีคนมีคนแปลงร่างด้วยแหละ
เฮ้ยไอ้โชคโอ้กูก็ปิงพันหนึ่งว่ะไอ้ยิงแม่งเด้งไป
เห็นอยู่
แวบ
มันเป็นเพราะแองเว้ย
แปดพันเลยน่ะ
ไปเลย
วิ่ง
วิ่งไป
ไว้แอกใช่ไหม
ปิงหายนี่
ไอ้
โอ้
มันมันเห็นแต่ว่าตรงนี้
แอก
ไอ้แองแม่งก็เอามาเอาปิง
โอ้โอ้หมกหมกโอ้หมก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 
ไอ้ไอ้แองเอาปิงมาฝากไงโชคถือปิงมา
หมวก
เออปิง
ฝาก
หมวกโฮมมิ่งวะ
มาฝาก
ถือปิ้งมาบากเลย
หมวกโฮมมิ่งวะ
พุทธป้า
อ่ะ
ชุบ เอาเอา เอาแองมาแล้วเหรอแองมาแล้วแองมา
ก็ไม่
เข้ามาพร้อมปิงด้วยพี่
แล้ว ปุ๊บมาพร้อมปิงแองมาพร้อมปิงแองมาพร้อมปิงโอ้โอ้
อร่อยเฉย
เฮ้ยเหี้ย
มันมาละวิ่งก่อน <laughs> วิ่ง
เอาใครมาโดน
ๆโตเขาน้ำปั่น
เออ
ชินแม่ง
เออ
ไอ้
โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
มาลงหัวนะเนี่ย
โอ้โห
มันปิงจะไม่ไอ้
มีคนผัดกัดกู
แปลงร่างแล้วเกรดไม่ขึ้นแล้วเนี่ยไม่กดเกรดแล้วเกรดไม่ขึ้น
โอ้ เอาพัดโอ้โอ้แม่มึงอะ โอ้ฟาก
โอ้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 ยนัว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 
พาวเวอร์ กลับมายังไม่ห
ชิมหน่อย
โอ้โอ้ปิงไงว่าปิงสองพันนะเพื่อน
ายมันเที่ยว เอาได้เฉย
เอา เอา ไอ้เคียโนโคตรเลยแต่มามาแต่มาว่า
ทำไมเตอร์
ปับ
อ่ะ
ชุบ
ไอ้เหี้ย
ชุบชุบ โอ้
ต่อยแน่มาต่อยนี่
นี่
พาวเวอร์บล็อก
อุ้ยเหี้ย
ไปแล้ว
อ้าวตายหาก่อน แต่มาตาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่มาตายก่อนชุบ
เอากดบล็อกแล้วไม่ยังโดนตีได้
ไปกูคุกนะ ไอ้
แวบ
เออ
ชวบ
ไอ้ฟิล์มแปลงร่างเมื่อกี้เนี่ย
ชวบใช่แปลงแล้วแปลงแล้วแปลงแล้วอ๋อ
เลยนะ
อ้าว
อ่าเช็ด
เป็นใคร่
ไม มันจบแล้ว
บุกกดกันก่อนเอาหาย
ยังยังยัง
โอ้
คนปริศนา เออ เออยังบัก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 
ปรับปรับปรับ
ตรงนั้นน่ะโดนแน่
ชวบ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้
อุ้ย
หมวกมืดแล้ว
นี่ไง เออเป็นลักวิกเตอร์เอ้ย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 
ไม่
โอ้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 
สวย
ทำไมกูเป็นกูอือ เว้ย ว้าว
ไอ้เหี้ยเล็งเบ้าเล็งเบ้า
ว้าว โอ้
เนี่ยน่าจะการันตีชนะแล้วตัวนะ
กูไม่ได้ตั้งใจนะกูจะเล็งไปอีกทางทำไมมันไปข้างหลังวะ
ชวบ
กูวิ่งก่อน
ชวบ โอ้ยเหี้ยโอ้
สวย
โหวิ่งมาหามันเลยนี่หว่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะกด infinity กูไปกดอาร์คไอ้เหี้ยกู
เอา เอาทุกคนทุกคนทุกคนช่วยดูด้วย ทุกคนดูตู ทุกคนกูบ้า
นี่อะไรเนี่ย
ชวบ โอ้
เหี้ยไอ้เหี้ยแรงหนาวะ
หมดเล่น
ชวบ
โอ้ แม่งเนี่ยปิงนิ่งสองพันนะชมมึงคิดว่ากูเล่นได้ปะ
กูเห็นพี่นุเอ้ยกูเห็นพี่แซบไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยปกติต้องนอนใช่ป่ะอันนี้แม่งยืนไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวตีลังกาตีลังกา
ใช่อ่ะ
ปีสองพันกูเดินไม่ได้ไอ้เหี้ยเลื่อนรถแต่กูเดินไม่ได้
ไหว ไหว
มาแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้
โอ้กดผิด
ไอ้อะไรวะเนี่ย
แปลงร่างปุ๊บแล้วตาย
ชวบ
เฮียไป
มันมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย โอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้กิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
เออ อะไรกันนักหนา
เคาน์เตอร์ได้
ไอ้แย่แม่งเอนุมาเอนุมาใส่กูไอ้เหี้ย
รู้จักการหักเหไหม
เป้าไว้เรียบร้อย
เราเป้าไว้เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโย โอ้ยโย
โอ้
อือ สามไม่ใช่ไหมห้า
โอ้โอ้
โอ้
สองสามสี่
แม่งเกือบโดนแล้ว โอ้ยจะโอ้จะ
ได้
กูจะไม่ตาย
มา เมื่อกี้พี่ช่วยใครไว้ปะเนี่ย ช่วย The fuck
ไม่ได้ช่วยใครไปจนนั้นนะ
นี่
อ่า
เอ้ยตักไปเลยตักไปหนึ่งทีปาดโอ้โหดัดขออีกรอบ
โอ้ โอ้ยโรเซ่มา ถ้าโรเซ่ไม่พูด
ไอ้เหี้ย
เอ้า
มันมาอีกแล้ว
มันไม่แก้วไอ้เหี้ยวันพัน
วันทั้งไอ้เหี้ยเลยสัตว์
โอ้ มันกระบา
ไอ้โอ้โหโดนเลี้ยงหนาวเนี่ยจะมา
สี่พันแต้ม
ไม่งสี่พันเลย เฮ้ยพี่ฟิล์มถึงเอาจริงเลย
ทำไมตานี้ต้องมีกรหรือหรือหรือคากาชิมาปราบโกโจแปลงร่างด้วย
เอาจริงเลยเหรอฟิล์ม ถึงก็จริงจังเลย
ไอ้ขามดิ
เออ
ไอ้เหี้ยสีผมไม่งไม่หล่นหรือกูคิดไปเองวะ
โอ้โชว์สักโชว์สักหนึ่งสเต็ปเลยโอ้โห
โดนมันเหรอ มันบักมันบัก
โอเคของกู
เหี้ย
ให้คิดมาเชียร์
แม่มึงไอ้แอกเอ้ย
คนดีไม่